เรามาอยู่กับวีเจครีมนะคะกับจาม breaking news ค่ะช่วงนี้เป็นข่าวที่ออกมาอัปเดตเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาเลยนะคะสำหรับผู้อำนวยการขอสอมอก,กอน,นะคะออกมายอมรับว่าพนักง,งานขับรถเมลสาย140เสียชีวิตจากโควิด -19 จริงนะคะซึ่งเกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ขณะที่ผู้ใกล้ชิดนะคะได้รับการกักตัวเรียบร้อยแล้ว นายสุรชัยเอี่ยมวชิรสกุลนะคะผู้อำนวยการองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพออกมายอมรับนะคะบอกว่าพนักงานขับรถเมยสาย140ที่ป่วยด้วยโควิด -19 เสียชีวิตแล้วเมื่อคืนที่ผ่านมาระหว่างการรักษาตัวที่โรงพยาบาลพระปริ่นเกล้าโดยพนักงานขับรถคนดังกล่าวนะคะได้มาปฏิบัติงานระหว่างวันที่24มีนาคมถึง3เมษายนและมีวันหยุดสองวันในช่วงเวลานั้นซึ่งในวันที่3เมษายนนะคะตรวจพบอุณหภูมิ ร่างกายสูงกว่าปกติจึงส่งตัวไปตรวจที่โรงพยาบาลพระปิ่นเกล้าและพบว่าติดเชื้อโควิด -19 ก็ได้มีการเข้ารับการรักษาทันทีค่ะพร้อมกับมีการตรวจสอบไทม์ไลน์ของพนักง,งานที่ใกล้ชิดจำนวน18รายนะคะในจำนวนนี้แพทย์ระบุว่าเป็นกลุ่มเสี่ยง9คนก็เลยให้กักตัวอยู่ที่บ้านส่วนอีก9คนที่เหลือนะคะแพทย์มีการรับรองว่าไม่ได้อยู่ในกลุ่มเสี่ยงสามารถทำงานได้ตามปกติ ซึ่งจากการตรวจสอบพนักง,งานทั้งหมดนี้ณนะขณะนี้นะคะยังพบว่าสภาพร่างกายยังอยู่ในขั้นปกติค่ะ อย่าไรก็ตามนะคะได้สั่งให้หยุดใช้รถเมคันดังกล่าวตั้งแต่วันที่3เมษายนและทําการฆ่าเชื้อเรียบร้อยแล้วส่วนการเยียวยาพนักง,งานที่เสียชีวิตนะคะอาจจะต้องมีการพิจารณาเนื่องจากว่าประกันโควิด -19 ที่ทางขอสอมกทําให้ของพนักง,งานเนี่ยจะเริ่มคุ้มครองวันที่7เมษายนตแต่ว่าพนักง,งานรายนี้นะคะก็เสียชีวิตไปก่อนที่จะประกันจะครอบคลุม ะะสำหรับผู้ใดที่ใช้บริการรถเมย์ขอสอมกรปรับอากาศสีขาวสาย140เส้นแสมดำอนุสาวรีย์ชายสมรภูมินะคะหมายเลขก็คือ5ขีด90019ในวันที่1เมษายนเวลาประมาณ7โมงเช้าถึง10โมงเช้าขอให้คุณกรุณาสังเกตตัวเองนะคะหากมีอาการผิดปกติไม่ว่าจะเป็นไข้ไอมีน้ำมูกหรืออะไรก็ตามให้คุณรีบไปพบแพทย์โดยด่วนค่ะ ทางฝั่งของมิสเตอร์ป๋องนะคะหรือว่านายพินิดนะคะพลขันพิธีกรรายการมวยคู่กับคุณแมททิวดีนที่สนามมวยลุมพินีแล้วทีนี้หลังจากนั้นทั้งคู่ติดโควิด -19 นะคะ ได้มีการออกมาเล่าว่าตลอดระยะเวลา28วันของการรักษาตัวด้วยโรคโควิด -19 หรือว่าโรคอุบัติใหม่ชนิดนี้เนี่ยหลังจากคุณหมอได้มีการตรวจหาเชื้อถึง7ครั้งนะคะและครั้งสุดท้ายคือวันที่10เมษายนที่ผ่านมาคุณหมอบอกให้คุณมิสเตอร์ปองเนี่ยบอกว่ากลับบ้านได้และให้กักตัวอยู่ที่บ้านวันนี้รู้สึกรู้สึกโล,ล่งและก็สบายใจเป็นอย่างมากแต่ยังมีกังวลเล็กน้อยที่ตื่นมาจะต้องมาวัดความดันและวัดไข้ วันนี้เข้าสู่วันที่3แล้วนะคะ มีการเปิดเผยบอกว่าตนปกติดีทุกอย่างขอให้ทุกคนสู้กับโรคนี้อย่างมีสติหาความรู้แล้วก็ระวังป้องกันตัวเองนะคะรวมไปถึงมีการฝากถึงคนที่ไม่ระวังตัวเองและยังชะล่าใจอยู่นะคะบอกว่าให้ทําตามภาครัฐแนะนําอย่างเคร่งครัดแล้วก็จะสามารถผ่านช่วงเวลาที่ยากลําบากนี้ไปได้นะคะแล้วก็ยังบอกอีกว่าถ้าเรามีวินัยและความร่วมมือวิกฤตนี้จะจบเร็วแน่นอนและที่สำคัญขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งเข้ามา แม้จะใช้เวลาเกือบเดือนอดทนอย่างที่สุดแต่ก็ผ่านมาได้นะคะเชื่อว่าแพทย์ไทยหมอไทยเก่งที่สุดไม่แพ้ชาติใดๆอย่างแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นก็ยินดีกับเมอซ์ปองด้วยที่ตอนนี้หายแล้วสิ่งที่ทุกคนรอคอยมากที่สุดคือคุณแมทธิวดีและคุณลีเดียสรันรัตนะคะจะออกจากโรงพยาบาลเมื่อไหร่เพราะว่านี่ก็น่าจะครบเดือนแล้วนะคะยังไงเอาใจช่วยด้วยค่ะช่วงหน้าจะมีอะไรให้อัปเดตติดตามได้ที่เพจจามกับจาม breaking news ค่ะ ติดต่อลงโฆษณาได้ที่0880 900 800เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใครกด subscribe กดเลยกดสิคะกดเลยค่ะ